Giacomo Meyerbeer เกิดเมื่อ 17 กันยายน คศ 1791 นะฮะ ที่เมืองทาสดอฟใกล้ๆเบอร์ลิน เป็นนักประพันธ์เพลงแนวโอเปร่าชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ในกรุงปารีส ในช่วงเวลาที่โอเปร่ายุคโรแมนติกกำลังรุ่งเรือง Giacomo Meyerbeer เกิดในครอบครัวชาวยิวที่มีฐานะร่ำรวย เริ่มแรกเขาเป็นนักเปียโนครับ แต่ด้วยความชื่นชอบในผลงานเพลงโอเปร่า เขาเลยผันตัวไปศึกษาด้านการประพันธ์เพลงที่กรุงเบอร์ลิน และต่อมาก็ได้ศึกษาที่ดาร์มสตัท และได้รู้จักกับคาร์ลมาเรียวอนวีเบอร์ ที่นั่นผลงานของเขาในช่วงแรกได้จัดแสดงที่มิวนิชสตุตการ์ดและก็เวียนนา แต่ผลงานออกมาได้ไม่ดีนักเท่านั้นนะครับ
และหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ออกเดินทางไปที่ปารีสลอนดอนนะครับ จนกระทั่งในปี 1816 เขาได้อยู่อาศัยที่อิตาลี ซึ่งเป็นที่ที่เขาเนี่ยจะแสดงผลงานโอเปร่าทั้ง 5 งานของเขา ซึ่งออกมาในสไตล์ของโรซิเนียนะครับ ที่เวนิส ซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขาคือ อิลโคซันโตนะครับ และหลังจากที่อาศัยอยู่ในลอนดอนและปารีส ผลงานของเขาก็มีเฟรนช์โอเปร่าชิ้นแรกของเขาที่ได้ประพันธ์ร่วมกับยูเจียนครีมนะครับ ผลงานนั้นชื่อว่าโรเบิร์ต ลีไดเบิลนะครับ เป็นการจัดแสดงที่มีความอลังการ และใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเพื่อให้เข้ากับรสนิยมของคนในยุคโรแมนติกณเวลานั้นนะครับ
ต่อมางานโอเปร่าชิ้นนี้ก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก จนกระทั่งถูกนำไปเป็นแบบอย่างให้กับงานเฟรนช์แกรนด์โอเปร่างานอื่นๆ และงาน Les Huguenots ของ Meyerbeer ก็ประสบความสำเร็จในปี 1836 อีกเช่นกัน ต่อมาในปี 1842 Meyerbeer ได้กลับไปที่กรุงเบอร์ลินเพื่อไปเป็นนักประพันธ์เพลงให้กับกษัตริย์ของเมืองเปอร์เซีย และเขายังมีส่วนร่วมในการจัดแสดงงานของวากเนอร์อย่างผลงาน Der Fliegende Holländer ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เขาก็ได้ประพันธ์ German Opera ที่มีชื่อว่า Limpfenlager in Schlesien ปี 1844 โดยมีเจนนี่เลนเป็นนักร้อง ผลงานโรแมนติกโอเปร่าชิ้นที่ 3 ของเขาถูกประพันธ์ให้กับบทละครเรื่อง La Volpette ซึ่งเป็นงานของ Eugenie Scribe ปี 1849 หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนสไตล์การประพันธ์ของเขาให้มีความดุดันน้อยลง ซึ่งเขาแต่งในนามของโอเปร่าคอมิคิวในผลงานที่มีชื่อว่า L'Étoile du Nord ปี 1854 และ Le Pardon de Flormel ปี 1859 และผลงานโอเปร่าของเขาคือ La Phrygienne หลังจากนั้น Giacomo Meyerbeer ก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อ 2 พฤษภาคม ค.ศ. 1864 ในกรุงปารีส